เข้าซอยหลังสนเมืองบน ร้านเสื้อผ้าเลี้ยวขวาออกขึ้นหน้าโรงเชือดไก่ วนกลับไปทางฝั่งปู เอตำรวจชนอยู่
นะดูเคสให้
แต่ว่าเฮ้ยประชาชนเนี่ยนะเจอแล้ว อยู่หน้าโรงเชือดไก่มุ่งหน้าไปทางแตงโม
เคสหนึ่งที่บ้าน
สนเมืองบน ตามเมืองบนแล้วผ่านแตงโม
น่าจะคันน้ำเงินเมื่อกี้นะ
อยู่เลนเข้าเมืองปกติฝั่งแตงโม
เรืองแสง
มุ่งหน้าเข้าเมืองกำลังจะผ่านไผ่ อยู่เลนปกติ ยาวแล้วกำลังจะถึงอุโมงค์
เปิดวอดิ
เปิดหวอเลยครับ
เข้าอุโมงค์ไปแล้ว เปิดอุโมงค์เจอ
ให้ผมชนให้แล้ว
ข้างไหนอ่ะ
ก็ตอนไหนผม
หน้าสุดนู่นเลย
ตรงกลางใช่ไหม
ตรงยาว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 
ให้ดักหน้าบ้านได้ปะ
ตรงยาวตอนนี้กำลังจะผ่านกลำ
ค่อยๆตำรวจค่อยๆ สวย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 อัดไว้
ขวาหน้าแตก
ปิดไว้ปิดไว้สุดแล้วสุดแล้ว
ตลอดพี่ Exodia ไม่ให้รถพี่ทำไงบ้าง
แยกเขามานะ
พี่ครับ Exodia ไม่ให้รถทำไงได้บ้าง
ถอยออกมาก่อน
ยังไม่ให้ศพอีกเหรอตำรวจออกมาแล้ว
มันก็คืนกู
บอกว่าบอกเรียกค่าถ่ายได้ไหมมันถามผมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
ตัดยางเพื่อนเขาหน่อยพี่
ครับเดี๋ยวบอกเขาให้
ไม่ตกลง
เร็ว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 ก่อนที่เขาจะเทรดเร็วเร็ว
ซองลงเลยลูกซองลงเลยคนนึงได้อยู่ ไปมัน เยอะลง
จัดยางเพื่อนเขาหน่อย
ซองมันฟุตได้อยู่คนนึงตอนนี้
ลงแล้วลงแล้วเร็ว
ตอนนี้มุ่งไปที่เฟอร์ อยู่ท้ายเฟอร์ยิงไป วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เอโดนโดน
ชุบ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 
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว โกงปั๊มใช่ไหม
ตำรวจยิงหน่อยครับตำรวจตำรวจสวยครับสวย
ให้เขาออก
พี่ถอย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 
โอเคโอเคโอเค
จุบแล้วจุบแล้วจบจบ
จบแล้วแยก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 
แยกแยกออกมาเลย
สวยสวย
มียังเหลือตำรวจ
ออกมาตำรวจตำรวจออกเลยตำรวจ
บอกให้ออกไปด้วย
จับ
พี่จอยพี่จอยพี่จอย พี่จอยพี่จอย
ทำไมครับเนี่ย ไม่จับทำไม
ไม่คือแทงหมออยู่ครับแทงหมอ
ไม่
มันกดผิดครับผิดครับแทงผิดครับแทงผิด ผิดครับแทงผิดครับแทงผิด
ไปเร็วไปช่วย
อันนี้ไหวไหมอันนี้ไหวไหม
ตำรวจตำรวจออกมาตำรวจฟัง
เป็นอะไรครับเนี่ย
ช่วยเคสแล้วก็ออกมาแค่นั้นเร็ว
มีเคสหนึ่งอยู่ปั๊มฝั่งโรงไฟฟ้าเลยบ้านโรงกงไปเอ้ยเลยบ้าน Exodia น่าจะเติมน้ำมันอยู่
ผมตอนนี้ผมกำลังขับ
เหมือนเขาขับออกไปทางตกปลาอีกรอบหนึ่งพี่เวน
แน่ใจอ่ะ
เขาไอ้สมมนุษย์สมมนุษย์สมมนุษย์เขาไม่ได้แคส
นี่แหละ ทางนี้แหละ ข้างหน้าเรา สวน
ป้าไปทางไหน
แรงจัด
โอ้ยขนาดแบบสวนนะเนี่ย
ชนเมื่อกี้ชนนะเป็นไรเลยหน้าหรือขวาป้า
ไหนพี่แต่วะข้างหลังข้างหลังพี่เวน
เห็นแล้ววะเห็นปะไอ้ทอยเห็นอยู่ปะป้า
ไม่เห็น
24พี่ตึก24
เป็นอะไรอยู่ไปเรียนตึก24
หน้าตู้ปลาพี่ตรงยาวเลย แรงจัด เลี้ยวขวาตรงแลนด์มาร์คครับ แล้วก็ตรงยาวเลย หน้าสเตเดียมครับ
พี่เวนต้องไปดักว่ะ
กำลังวนไปหน้าเหินโอเวอร์ครับ เลี้ยวไปหน้าเหินโอเวอร์แล้วครับผม ตัดมาทางซ้ายครับ จะไปหน้าตึกลุงนะ
ฟ้าตลออยู่
หน้าตึก24
แล้วครับเจอ
อาจีนไหมเนี่ยโดนลุมอยู่เพื่อนบ้านคุณไล่ได้นะ
มาได้ปั๊มแล้วตลอดเราก็ตัดยางอ่ะเดี๋ยวเข้าไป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 เลยไปถ่ายเอา
เกือบชน
โอ้ยนิดเดียว
เปาเลอร์
น่ะลอยฟ้าลอยฟ้า
ตัดยางตัดยางตัดยาง
ตัดยางก่อนตัดยางก่อนค่อยๆปั๊มอย่าเพิ่งปั๊ม
ตัดยาง
ขึ้นไป
พี่
บนบันไดบนบันได
ตัดยางได้ตัดยางได้อย่าเพิ่งปั๊มอย่าเพิ่งปั๊ม
บนบันไดบนบันได
เขาติดรถแน่ดูรถเครื่องด้วยเขาติดรถแน่พี่เขาติดอยู่เขาติดรถ
ก่อนยางเพื่อนก็ได้ยางเพื่อนก็ได้ยางใครก็ได้เอาไปเลย
พยายามตำรวจก็พอ
ยิงตกรถนะ
ป้าเป็นจัดเลย
ตัดยางคันนี้ของพี่เวน
สวยครับเอาศพมาเอาศพมา
ลองเบอร์ลองเบอร์
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่ยิงหน่อยได้ปะผมชุบแล้ว
ทุกยางทุกยางเอาลงมา
ชุบแล้ว
จับเลยย่าเขาจับจับให้หมดเลยจับให้หมดเลยย่าเขาจับให้หมดเลย
จับหมดเลยพี่จับหมดเลย
หมดเลยครับ
หมอ
ญาติบอกเพื่อนเขาออกไปเลย
จับให้หมดนะครับจับหมดเลย
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบ ขณะนี้ประเทศกำลังจะลงรถ ขอให้ผู้เล่นทุกท่านปิดรถจนกว่าจะครบกำหนด ขอบคุณค่ะ
เหยียบตีนเหยียบตีน
1476746เคลียร์แล้วครับ1476746เคลียร์แล้ว
เอาญาติเขามาทำคดีครับ
เปิดอะไรอะเปิดวงไปแล้วไม่ได้ไม่ได้
หมอนี่ด้วยนี่
ช่วยช่วยช่วยเคสช่วยเคสช่วย
เปิดวงไปแล้ว
เปิดวงไปแล้ว
แต่ยังไม่เห็นซูเปอร์เลยครับขับออกมา
เจอ M4 เจอ M4 ไปทางบ้านเจเนซิสครับเจอ M4 ไปทางบ้านเจเนซิสด่วนเลย โอเค
แล้วก็ตรงที่เราไฟกันอยู่อันนี้ไม่มีห่อนะ
ตรงนี้มีหอมีหอ
มีแค่ห่อไปห่อไปห่อไป
มีหอมีหอมีหอ
พี่เวนที่เดิมข้างล่างนี้
ข้างบนข้างบน
ไอ้ตรงบ้านเจเนซิสน่าจะเป็นไอ้ตรงคุกเมื่อกี้
มีหอครับตรง
ตามอยู่นะครับกำลังจะขึ้นไป
ไหนห่อคันไอ้น่าจะเสียภูป่ะ
ยังไม่ไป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 
ไม่ไป
M4 อยู่ไหนพี่
ห่อนั่นน่ะ
ห่อทิ้งอยู่ครับห่อทิ้งอยู่
ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะเยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะเยอะไอ้เราตอเห็นไหมเห็นไหมเฟอร์
ให้ตรงบ้านเดนติดไปไหนพี่
เหล็ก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  M4 อยู่
เยอะนะเขาเยอะนะตำรวจ
กำลังไปโพรวมกำลังไปโพ
อะไรอะ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
โอเคพี่
เยอะนะเขาเยอะนะตำรวจโดนยิงตกรถนะ
เปลี่ยนรถนะครับเปลี่ยนรถรอรอรอเลยรอเลยรอเลยบ้านคันเดิม
ระวังถอยออกมาก่อนตำรวจ
ขึ้นมาแต่ง
ออกมาเดี๋ยวเขายิงตกรถฟังฟังฟังออกมา
เอาหน่อยฟังหน่อย
ของห่อนะครับใน
อุกอักกลางเมืองเลย
เอาสองรถเอาสองคันนะครับ
ออกไฮเวย์ไปเหรอพี่
ใช่ครับไฮเวย์เขากังหันพี่เขากังหัน
พี่ไปเลยคันนึงผมลอยคันนึง
เขายิงแล้วระวัง
เย้ยตก
อ๋อนะแอตตันมาติดป้า
เขาขึ้นเขาขึ้นเขาเขื่อนแล้วครับ M4 อ่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ ตกขึ้นไป
ก็จะประมาณแบบ
งานเก่าเดี๋ยวบอกแก
ตำรวจตำรวจขึ้นรถดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โทษทีครับโทษทีครับ
ได้ครับได้เลยครับเลยครับเลย
พี่ครับมาเอาเคส M4 หน่อยพี่เคส M4
เปิดวงแดงให้โดนลุม
ลงไฟฟ้าพี่ลงไฟฟ้าเสียหลักอยู่พี่
มาขับลงขับลง
กิ้งอยู่เขากิ้งอยู่เขากิ้งอยู่เนี่ยพี่ลงไฟฟ้า
ขับลน
หล่นแล้วหล่น
ข้างล่างฮอเลยข้างล่างฮอเขากิ้งอยู่ครับเขากิ้งอยู่เขากิ้งอยู่
จบแล้วจริงพี่ครับจริงครับจริง
จับ
ข้างล่างพี่ข้างล่างรถเขาติดครับรถเขาติด
เดี๋ยวมานะ
อยู่ข้างในพี่เขาจะออกแล้วออกแล้วออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว ศพนี้
วันโดนยิงนะตำรวจยากระตันด้วยนะเคลียร์ศพหน่อยเคลียร์ศพหน่อย
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ใต้ฮอเลยครับใต้ฮอเลย เขาขับขึ้นเขาแล้วนะพี่เขาขับขึ้นเขาแล้วนะ M4
เคลียร์ย่างศพอ่ะเคลียร์ย่าง
ศพตรงโบแดงเคลียร์หนึ่งเคครับพี่
เคลียร์ย่างเนี่ยเคลียร์ย่างเนี่ยศพเนี้ยศพเนี้ย
ลงแล้ว
ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
เข้าเมือง
มันไม่ขึ้นอ่ะขึ้นยังโอเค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 ไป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  มีหมอมาใส่ชุดไหม
M4 เข้าเมือง
ใส่พี่ใส่
ขับตกเลน
นึกว่าไม่มีใครชุบ
M4 เข้าเมืองแล้วพี่ใครอยู่ใครดักได้ไหมขับถูกเลนด้วย
หมอยึดแสงหมอยึดแสง
พี่หรือว่ามันจะเผารถไหม
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อย
หมอมาตรงพาวแดงเหรอครับหมอมีอยู่ไหม
ขึ้นมาทางแลนเขียว
หมอนะหมอนะ
หน้าโรงพยาบาลแฟมพี่ M4
ตีให้ตายให้หมด
ตีตำรวจ
แม่
ไปเลยตำรวจตำรวจพอแล้วพอแล้วไปไปไปออกเลยออกเลย
ถอนเลยครับถอนเลยถอนเลย
ออกเลยออกเลยฟังฟังฟังออกออกฮัตตี้ออกฮัตตี้
ตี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 มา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 ตีมา
M4 ไปไหนแล้วพี่
ไม่แล้ว
ข้างตึกแดงฮะวนเขาวนอยู่ข้างตึกแดงหลังตึกแดงครับ
ตำรวจขึ้นรถให้หมดตำรวจฟังตำรวจขึ้นรถให้หมดตรงเนี้ยเร็ว
ครับครับครับหนีหนีออกมามา
ไหนต่อนโม
หลุดไปแล้วอะพี่หายไปแล้วอ่ะน่าจะไปทางเหินโอเวอร์นะครับ M4
280 280
โอ้โหอ่ะอันนี้แหละ
สวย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  จังเลยจัดการนะ
ตัดยางเลยพี่
มาเหรอ
24ถึง24
พี่
กลับไปตรงแลนด์มาร์ค
อ๋อตัดล้อ
ตำรวจที่ขับอยู่คันเดียวเจอเพื่อนเขาเจอญาติระวังโดนยิงล่วงรถนะครับ
เย็นเด้อตำรวจใจเย็นเด้อใจเย็น
ส่วนขึ้นรถดิไหม
ตัดล้อญาติเขาหน่อยตัดล้อญาติเขาหน่อย
ยิงไก่แล้ว
แล้วแล้ว
ลงแล้ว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 
ลงแล้วสุดลงแล้วสุดลงแล้ว
จุ๊บบอกจุ๊บบอก
ชุบอยู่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 
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ครับ
แล้วชุบแล้วออกเลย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 ออก
จับเลยจับคนจับคน
ตำรวจพอตำรวจพอแล้วพอแล้วพอแล้วตำรวจพอ
เราตัดกันนะ
พอตำรวจตำรวจพอแล้วพอแล้วไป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 
หลังหมดหลังหมด
อันนี้อยู่ตรงไหนครับ
สี่
หน้าโฮม
ด้านหน้าครับ เห็นเป้าหมาย เกมนี้เลยพี่ใจ
เรือขวาเรือขวาขวาหน้าเออขวาหน้าล้อเดียว
ใจเย็นใจเย็นตำรวจใจเย็นใจเย็น
ขวาหน้าล้อเดียวขวาหน้าล้อเดียว
ขับถูกเลนครับหน้าโฮมโปรมีใครสวนมาไหมชนได้นะ
ตามทันตามทันอยู่แล้วเขาหมุนเขาหมุนค่อยค่อยตำรวจค่อยค่อย อยค่อย ไม่ต้องบัมสุดแดงเย็นค่อยๆตัดยางไป
เอ้ยผมเจอเคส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 ในเมืองครับในเมือง
เมืองไล่ก่อนเลยครับ
ข้างสอนอ
ก่อนเลยนะก่อนเลยนะก่อน
โอเคไป ไปดักข้างหน้าเขาอย่าให้เขา
ขึ้นไฮเวย์ครับ
หมดแล้วนะ
มีเคสหนึ่งตรง
ผมทิ้งเลยนะ
ตรงจุดเก็บจุดเก็บกัญชา
ไปหาเคสที่บ้านนี้หน่อย
จุดเก็บกัญชามีเคสหนึ่ง
พี่เฟอร์กำลังไปเทรด
เบาเบาเบาเดี๋ยวโดนหรอ
เฟอร์อยู่ตึกก่อสร้างนะครับ
ปิดปิดไว้เฟอร์มาเฟอร์มาตัดยางเพื่อนเขาด้วย
ญาติเขามานะระวัง
อยู่หน้าตึก24มีศพ
ปักเพื่อนเขาไว้อย่าให้เพื่อนเขาบัม
ใต้ตึกแดงใต้ตึกแดงพี่ญาติมี
ตลอใจเย็นตลอเบา
เคสอยู่เหมืองมีเคสหนึ่ง
ลงแล้ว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 
ไปไปไป
ให้หมอนะ
ส่งมาชูแจ้งส่งมาชู
อุ้มอุ้ม
ชุบ
เขาคงไม่เลี้ยวเข้าฝั่งเจนีใช่ไหม
สุดท้ายมั้ง มีหนึ่ง
เจอครับเจอครับ
M4
เจอครับ
ขึ้นเมืองบนขึ้นเมืองบน
ผมกดให้
ขับขึ้นเมือง
บนไปทางไม้นะ
ขับขึ้นเมืองบนครับ
เจอมอไซค์อุ้มนะครับหน้าตู้ปลานะ มอไซค์อุ้มครับ
ตรงตู้ปลาครับ
มอเตอร์ไซค์อุ้ม น่ารัก
ผมซัดเองพี่
ต้องมีอาวันถ้ามีอาวันเอาไว้
ถึงหน้าสอนอแล้วครับถึงหน้าสอนอแล้วครับ
ปูนข้างของเราครับปูนข้างของเราเห็นปูนไหม
หลังสอนอแล้วครับตอนนี้
ซ้ายหลังข้างนอก
ปั๊มได้นะปั๊มได้
เลี้ยวหลังสอนอครับ
มอไซค์อุ้มครับมอไซค์อุ้ม
เลี้ยวกลับออกไปทางเดิม
มอเตอร์ไซค์อุ้มบัมได้เลยนะครับ
วนกลับวนกลับวนกลับไปทางนู้นครับ
กลับไปทางกุ้งนะ
คุณไม่น่าตู้ปลาเหมือนเดิมครับมอไซค์อุ้ม
ผมดักอยู่หน้าอุโมงค์ค่ายทหารพี่อุโมงค์ค่ายทหารเขาใกล้ถึงแล้ว
โฟขอฮอแท็กคันนึงครับ
เขาไปทางไหนพี่ผมดักอยู่เนี่ย
วนกลับไปทาง
กำลังกลับทางกุ้งครับทางปูครับทางปูจะถึง
วนกลับเข้าเมือง
รถไหนครับรถไหน
ใช่ครับวนกลับเข้าเมืองครับ
โฟครับเอ็มโฟ
ผมดักอยู่หน้าอุโมงค์ละ
โอเคโอเคกำลังไป
ไปหันจะไป มอไซค์อยู่หันจะไป
ถึงร้านค้าแล้ว
ทางเก่า
ถึงปูผ่านปูไปแล้วครับ
ย้ำรถด้วย
อยู่โรงเรียนปั๊มกลางครับอยู่ โรงพยาบาลวัด
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเข้าอุโมงค์แล้วครับเข้าอุโมงค์แล้ว
ซิ่ง
ตอนสวนมาหน่อย
ไหนกองกำลังเรามีกี่คนข้างหน้า
มุ่งหน้าไป
สะพานยาว
เลเวลเขียวนะ
สวนหน่อยจะเจอแล้วตำรวจ
สาลายครับ
ผ่านปั๊มไปแล้ว
ขับ
ไม่เลี้ยวพี่ตรงเข้าเมืองเลย
ตรงไปทางเข้าเมือง ตามไม่ทันครับตามไม่ทัน
M4 ตรงยาวเข้าเมืองครับมีใครมาดักตึกลุงได้ไหมพี่
จับใช่ไหมหาไปจับกูจะมือ
ขึ้นซ้ายนะซ้ายนะ ทางบ้านไนท์เก่าอ่ะ
เขาไม่มาพี่เขาไปทางนู้นเขาขึ้นเขา
อ่า
ขวา เฮ้ย
เอาเคส M4 อันนี้
ตามทันไหมหอ
เบอร์119เคลียร์ครับ แต่ว่ามีคนหมอมาใส่ชุดหมอให้ไหมตรงนี้ไม่หา
ครับตรงไหน
ตรงปั๊ม
พวกกับ ซุปเปอร์กับบ้านซุปเปอร์กับบ้านซุปเปอร์กับบ้าน
โอเคครับบ้าน
เขายังตรงอยู่เลยพี่เขาตรงตามถนนเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เขาเบารถอยู่พี่รถเขาเบาอยู่
พอเห็นปั๊มเห็นทางไปเรเบลเขียวไหมครับ ตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมขับไปก็ได้
บ้านเขาไม่มีคนนะบ้านเขาไม่มีคนเลยนะ
ปั๊มทางไปเรเบลเขียว
โอเคครับกำลังไปกำลังไป
ขึ้นเขานะโอ้
ขึ้นเขาพี่ขึ้นเขา อยู่บนยอดเลย
นี่ที่บ้านเขาเหรอครับ
กำลังไปครับ
เหินลงพี่ ยาวเลย น่าจะขับเข้าเมืองครับ
นี่ครับนี่ครับ
เข้าเมืองแล้วเป็นโปร
มีคนมาดักให้ไหม
โอ้ยรถโอ้ย
ก็ได้
เจอไหมพี่ผมหลุดแล้วนะเป็นโปรก่อน
เจอไม่เจอ ได้แล้ว เห็นแล้วไงเห็นแล้วไง
เขาหลุดแล้วหลุดไปแล้ว
ใช่ใช่ ก็วนออกว่ามันก็วนอยู่ใน
ป้าอยู่ตรงฟ้าคันนึงค่ะ
ไล่ตีตลอดนะครับ
ตีตลอดก็ปล่อยไปก่อนเลย
มันไล่ตีผมอยู่เนี่ยพี่
ร้านหน้ากากพี่ร้านหน้ากากร้านหน้ากากพี่เนี่ยเคสเนี่ยร้านหน้ากากพี่เคสเนี่ยร้านหน้ากาก
คุณป้าอยู่ตรงสาลาย
เขาซ่อมรถอยู่ครับเขาซ่อมรถอยู่ร้านหน้ากากพี่
กำลังไปกำลังไปติดเหยียบไฟหน้าอยู่เหยียบไฟหน้าอยู่
เนี่ยซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยัง
หลุดแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ทางไหนเอาทางไหน
ผมไม่เป็นไรเลย
นู่นพี่สวนไปข้างหลังแล้ว นั่นแหละพี่ตรงไปเลยตรงยาวเลย
เมื่อกี้มีใครทำคดีแคสหรือเปล่าหน้าสนในเมือง แม่เคสอะไรนี่
M4 และ M4 อยู่
เอ็นเด็กที่เปิดหวอไล่อยู่ใช่ไหม
ในวอครับในวอมีใครทำคดีแล้วแพ้หน้าสอนอไหมครับ
ไม่มีนะครับ
โอ้โหไม่โดน
เขามาต่อ story นะ
ตึกหลงไหลพี่ M4
ตามอยู่
เขาตรงยาวเลยครับ ตรงยาวเลย
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เลี้ยวขวาครับมาทางเส้นคาสิโนนะเลี้ยวซ้ายขึ้น
มีใครทำคดีแล้วแค้นหน้าสอนอไหม
ครับมี
ตัดลงมาพี่เขาตัดลงมาเส้นข้างหลังพี่เขาตัดลงมาเส้นข้างหลังกำลังไปทางโรงพยาบาลครับ อยู่ตรงนี้พี่ใต้ฮอเลยนี่ครับกำลังไปเส้นหลังโรงพยาบาลตรงยาวเลย ใต้ฮอเลยครับใต้ฮอเลยกำลังไปโรงพยาบาลครับ หลังโรงพยาบาลถึงหลังโรงพยาบาลแล้วครับ ถึงหลังโรงพยาบาลละอันนั้นแหละพี่อยู่หลังโรงพยาบาลครับ
กิจ
ตัดขวาครับ วิ่งออกจากเมืองเขาเสียหลักพี่เขาเสียหลักออกเมืองครับ ถึงปั๊มแล้วพี่
รอใครว้าววะเนี่ยว้าวชิบหายเลย
ไล่ครับ
พอแทบตกอะเมื่อกี้
ข้างหน้าเลยครับพี่เวน
ถ่ายทวิตมาอย่างนี้เลย
ไปสาไล่สาไล่
สวนไม่ดีตำรวจ
ชนครับชนครับ
แต่ว่าสีเขาเป็นสีชมพู
เจอครับเจอครับ
ป้าแล้ว
ปั๊มสลายครับ
ปั๊มสไลด์
ตัดไปนู่นแล้วกลับบ้านไม่เห็นเมื่อกี้
นี่ขนาดชนแม่งไปทีนึงแล้วเต็มๆเลย
วิ่งฝั่งเข้าเมือง ชนเต็มเต็มอ่ะ
มอไซค์เอาไปคันหนึ่งนะ
เรากลับเข้าเมืองนะซูป้า
โอเคพี่
ซูเปอร์ขับเล่นไงครับเล่นสวนอะไรปกติ
ไม่เห็นแล้วทิ้งระยะไกลมากเลย
สายตาผมไปแล้วเขาไปไหน
เหลี่ยมนะกัดชนตู้เบรกใส่แม่ง
เส้นแลนเขียว
โอเคโอเคตามหลังมันอยู่
ผมร้านเสื้ออยู่แลนเขียว
ไม่ไป
ฟัมฟัมฟัม
โอ้
หลังซ้ายแตกหลังซ้ายแตก
ไปครับตัดยางย่างหมดเลย
คอยตำรวจ
เหลือหน้าหลังไปหมดหลังไปหมด
เลี้ยวหน้าซื้อหวย
แต่จริงปะเนี่ยเร็วชิบหาย
แตกหลังแตกหมดแล้ว
คอยตำรวจ
เหลือหน้าซ้ายเราเดียวหน้าซ้ายเราเดียว ปั๊มให้ครับปั๊มให้ หมดแตงหมดแตงหมด
ตลอเบาตลอเบา
จะพังจะพังจะพัง
ไม่ได้ฟัง
ไปบังไว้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 บอกให้อย่าบังนะพอ
ตัดยางตัดยางญาติ
เขามาเทตัดยางเพื่อนเขาหน่อย
ยิงรถเพื่อนเขาหน่อยครับที่มาเทรดอ่ะยิงน้อง
เอสสัตว์บอกเลิกบัมใจเย็น
ไม่มันปั๊มมันปั๊ม
จับได้ปะเอาศพมาได้ปะ
ศพแล้วศพลงแล้ว
เร็วเร็วดึงศพแล้วชุบเลยดึงศพแล้วชุบเลยเร็วเร็ว
ไอ้ยิงผมดิ
สวยครับสวยสวย
ชุบไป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 
เปิดวงหน่อยพี่ เปิดวงหน่อย เปิดไม่ต้องเปิดชุบแล้วก็ออกชุบแล้วก็ออกให้มันเสร็จให้มันเสร็จ จับเป็นคนอุ้มจับคนอุ้ม
จับคนอุ้มจับคนอุ้ม
จับคนอุ้มด้วยดิ
จับคนอุ้ม
ชนคนมันไม่เห็นคนหรอวะ พี่ยังไม่ชุบนะครับหมอตายหมอเขาจะชุบตายค่ะพี่ชุบหน่อย
ใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่เร็ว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่ดูให้อยู่
นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว หมอเร็วครับหมอมาใส่ชุดเร็วครับอุ้ยอะไรวะหน้าไม่เห็นคนหรอวะ
ขโมยรถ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 
เราใส่ชุดมา
ใส่ชุดหน่อยใส่ชุด